สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรยกย้ายของดวงดาว นั่นก็คือดาวพระศุกร์นั่นเองนะคะ ดาวพระศุกร์เป็นดาวตัวแทนของกิเลสสมบัติ ความรักความสุขนั่นเองค่ะ เมื่อมีการโคจรยกย้ายราศีในแต่ละครั้ง ย่อมส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศี และในครั้งนี้ค่ะ เป็นครั้งที่ดาวพระศุกร์มีการเดินเสริตซึ่งก็หมายถึงการเดินเร็วที่ผิดปกตินั่นเองนะคะ เรามาเช็คกันเลยค่ะว่าจะส่งอิทธิพลต่อแต่ละลัคนาราศีอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ชาวสิงห์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีสิงห์ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีสิงห์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมจนถึงวันที่ 15 กันยายนโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ว่าในช่วงที่ดาวพระศุกร์ทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์คะดาวพระศุกร์นั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ และถือเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะของคุณค่ะ ในช่วงวันที่ 14 พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ 8 ธันวาคม ปี 2565 เป็นจังหวะที่ดาวพระศุกร์ทำการโคจรยกย้ายออกจากราศีตุลเข้าสู่ราศีพิจิก นั่นก็คือมาอยู่ในเรือนพันธุของดวงชะตานั่นเองนะคะ การมาของดาวพระศุกร์ในครั้งนี้ได้ตำแหน่งเป็นปรเกษตรค่ะ ซึ่งหมายถึงไม่มั่นคงนะคะ หมายถึงอ่อนแรงอ่อนค่าอ่อนกำลังนะคะ และดาวพระศุกร์ก็โคจรวิปริตด้วยเดินเสริตเดินเร็วค่ะ แต่ชาวลัคนาราศีสิงห์ไม่ต้องกังวลไปค่ะ เพราะดาวพระศุกร์ที่มาอยู่ในเรือนพันธุครั้งนี้ ไม่ได้อยู่เพียงดาวเดียวตามลำพังค่ะ มาเจอกันกับดาวพระพุธซึ่งดาวพระพุธนั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณ และถือเป็นดาวคู่ธาตุน้ำกันกับดาวพระศุกร์ย่อมส่งผลส่งอิทธิพลเกื้อกูลกันอย่างดีแน่นอนค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์จะมีความโดดเด่นทางด้านการงาน เพราะดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้งานได้โปรเจกต์ได้รับมอบหมายหน้าที่ที่ทรงคุณค่าที่มีเกียรติหรือได้รับโปรเจกต์ใหญ่ๆหัวหน้างานไว้วางใจคุณมันจะเป็นลักษณะนี้เพื่อนร่วมงานทำอะไรไม่ได้ก็เรียกหาคุณเป็นจังหวะที่จะมีคนอยากร่วมงานกับคุณเป็นจังหวะที่คุณจะมีความโดดเด่นทางด้านการงานมากยิ่งขึ้นเป็นจังหวะที่คุณจะได้ใช้ความสามารถในด้านการทำงานมากขึ้นใครที่ตกงานใครที่ว่างงานหรือเป็นนักศึกษาจบใหม่แล้วต้องการหางานทำ ระยะนี้นะคะก็เหมาะมากเลยที่จะสมัครงานนะคะยื่นไปหลายๆที่ได้เลยมีเกณฑ์จะถูกเรียกสัมภาษณ์หรือว่ามีเกณฑ์ที่จะถูกเซ็นสัญญาเข้าร่วมงานนั่นเองค่ะการที่ดาวการงานโดดเด่นแบบนี้มันไม่ได้หมายความว่าตัวคุณจะสบายนะมันหมายความว่าตัวคุณจะยุ่งมากขึ้นมีหัวคิดมีไอเดียเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์เป็นหนึ่งลัคนาราศีที่คุณมีหัวคิดดีในด้านของการหาเงินอยู่แล้วและ ขออภัยค่ะและจังหวะที่ดาวการงานโดดเด่นแบบนี้ก็เป็นจังหวะที่คุณจะต้องแสดงศักยภาพของตัวเองออกมาให้มากค่ะมันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จการที่ดาวกัมมะมาอยู่ในเรือนพันธุพันธุหมายถึงตำแหน่งหน้าที่การงานความมั่นคงและความพยายามค่ะเพราะฉะนั้นถ้าจะกล่าวว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นในช่วงนี้สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์คำนี้ถือว่าเหมาะมากๆเลยทีเดียวนะคะดาวพระศุกร์มาอยู่ที่บ้านเรือนของดาวพระอังคารซึ่งถือว่าเป็นดาวคู่มิตรกันแบบนี้ถือว่าดีเลยทีเดียวค่ะดาวพระอังคารและดาวพระศุกร์นะคะจะช่วยกระตุ้นทำให้ตัวคุณนั้นมีความขยันมีความกระตือรือร้นเกิดไอเดียใหม่ๆเรียนรู้สิ่งใหม่ตลอดคุณจะมีหัวคิดในการทำงานที่ดีมากยิ่งขึ้นคุณจะเสาะแสวงหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองเป็นการทำเป็นการลงมือแล้วก่อเกิดลาภผลที่ดีค่ะมีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นจะได้โปรเจกต์ใหม่ๆได้รับมอบหมายหน้าที่ที่มีความสำคัญนะคะได้ผลงานที่เป็นชิ้นโบแดงนะเมื่อคุณทำสำเร็จชื่อเสียงลาภยศเกียรติยศเข้ามาหาตัวคุณแน่นอนค่ะแต่ก็ต้องแลกมากับความเครียดความวิตกความกังวลเป็นจังหวะที่คุณใช้สมองเยอะใช้ความคิดเยอะนะคะมีความเครียดมีความวิตกซึ่งเป็นลักษณะนิสัยของชาวลัคนาราศีสิงห์อยู่แล้วเมื่อหยิบจับทำอะไรคุณอยากจะทำให้ดีทำให้เพอร์เฟกต์นะคะเพราะฉะนั้นงานของคุณที่คุณได้รับมอบหมายนั้นจะต้องออกมาเนียบที่สุดนั่นเองค่ะก่อให้เกิดความเครียดบางคนสะสมความเครียดโดยที่ไม่รู้ตัวก็จะส่งผลต่อสุขภาพอันนี้ต้องระมัดระวังด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ดาวพระศุกร์เป็นดาวของกิเลสสมบัติความรักความสุขค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่ทำธุรกิจการงานการค้าการขาย ที่เกี่ยวข้องกับการอำนวยความสะดวก งานบริการงานนวดนะคะ หรือแม้แต่เสื้อผ้าหน้าผม เครื่องสำอางนะคะ อาหารการกิน การท่องเที่ยวแบบนี้จะมีมุมที่ดีมากขึ้น ธุรกิจจะคล่องตัวมากยิ่งขึ้น หมุนเงินดีนะคะ ปังมากขึ้นนั่นเอง ขอให้ทุ่มเทกับงานลักษณะนี้นะคะส่วนในด้านความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีสิงห์ ซึ่งดาวพระศุกร์เองก็เป็นดาวตัวแทนแห่งความรักนะคะ ใครที่ยังโสดอยู่มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับคนที่ถูกใจ ซึ่งคนคนนั้นอาจจะมีอายุมากกว่าคุณค่ะ หรือไม่เช่นนั้นคนคนนั้นจะมีความโดดเด่นทางความสามารถ อย่างเช่นร้องเพลงเก่ง อย่างเช่นเป็นคนที่มีความชำนาญในเรื่องของการตัดต่อวิดีโอ คือมันจะโดดเด่นด้านใดด้านหนึ่งไปเลย ชาวลัคนาราศีสิงห์มีเกณฑ์ได้พบเจอกับคนลักษณะนี้นะคะ ส่วนท่านใดที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วนะคะ จังหวะที่ดาวพระศุกร์โคจรมาอยู่ในเรือนพันธุ คุณจะได้วางแผนร่วมกันกับคนรักคู่รักค่ะ โดยเฉพาะวางแผนการเงินการงานและความมั่นคงค่ะ บางคนจะทำธุรกิจร่วมกันกับคนรัก บางคนวางแผนแต่งงานแบบนี้ก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้ หรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์เดินทางไปพบผู้หลักผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่ายนั่นเองนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ประการหนึ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือ การงานของคุณจะมีโอกาสข้องเกี่ยวกับบ้านหรือสถานที่อยู่อาศัยค่ะ อาจจะใช้บ้านเป็นโฮมออฟฟิศ คุณอาจจะใช้บ้านเป็นที่สต็อกของสต็อกสินค้า หรือใช้บ้านเป็นร้านค้าไปเลยก็ได้ ช่วงนี้บ้านและงานมีความข้องเกี่ยวกันมากๆเลยทีเดียวค่ะก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวสิงห์ทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ